ไวมากนะครับ
ของคุณป้านี่เอาพริกกี่เม็ดนะครับ
อันนี้น้ำปลาร้าของเราเองใช่ไหมครับนี่สังเกตครกของเฮียก็ครกใหญ่มากเลย สวัสดีครับเพื่อนๆผมนุช่องหนุ่มบ้านเหนือครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อส้มตำมากินกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อส้มตำร้านที่เป็นร้านประจำนะก็อยู่ริมฟุตบาทอยู่ใกล้บ้านเองก็มาธุระแถวนี้ก็เลยแวะซื้อส้มตำไปกินที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านนี้กันนะครับเพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าตำอร่อยมากๆเลยนะก็กินประจำแล้วก็คนซื้อเยอะมากเลยนะครับก็ชื่อเสียงเขาดังมากเลยถึงแม้ว่าร้านนี้นะจะไม่มีโต๊ะนั่งกินนะสามารถซื้อไปกินที่บ้านได้อย่างเดียวนะก็มีคนไปรอซื้อเยอะเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาที่แบบช่วงเย็นๆอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อมากินที่บ้านกันนะครับไปกันเลยครับไป ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับก็ร้านนี้นะครับร้านส้มตำยามแลงเนาะเขาขายตอนเย็นเนาะขายเฉพาะช่วงเย็น ส้มตำยามแลงบายเฮียกล้วยถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูส้มตำนะครับ อันนี้ก็เฮีย ตำส้มอยู่นะครับ ปกติจะมีผู้ช่วยนะครับผมจะเห็นมีผู้ช่วย2คน วันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
วันนี้อยู่คนเดียวครับ ช่วยตอนนี้
อ๋อ
น่าจะมาทุ่มหนึ่ง
มาทุ่มหนึ่งนะครับ
ครับติดธุระ
สังเกตครกของเฮียก็ครกใหญ่มากเลย นะครับใช้ครกใหญ่ๆเลยนะ
อะไรครับ30 บาทพี่
ราคาก็อยู่ประมาณเริ่มต้นที่30 บาทนะ อันนี้ผมขออนุญาตถ่ายนะครับถ่ายตำป่าใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ ปลาเผ็ดพอดี หวานพอดีไม่หวานมาก
เราก็จะส่องนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้ทำไวมากคล่องมากเลย
พวกเราปลาร้าหรือไทยครับ
ปลาร้านี่ต้มเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สีสันแบบของปลาร้านัวมาก
ปลาจะไหลแล้ว
พัชไรด้วย
ครับ
มีแต่ปลาร้าต้มอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ดิบไม่มีครับ ลูกค้าแถวนี้ไม่กินดิบ
อันนี้ก็จะเป็นพริกที่ร้านเนาะ จะรวมๆกับพริกเขียวกับพริกแดงเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ร้าน ไวมากคล่องมาก อันนี้มีอีกกี่กิโลครับเดี๋ยวผมสั่งตำผสม
ได้
ผมสั่งตำป่าดีกว่าขอเป็นตำป่าใช่ไหมครับ
ได้ครับ ถ้าเร่งมันจะพลาดนะ
นี่ก็
อันนี้เป็นข้าวโพดแบบไทยไงล่ะ
อันนี้ อ๋อนี่ตำข้าวโพดเหรอครับอ๋อมีตำข้าวโพดด้วยนะนี่
ใช่ครับ อันนี้ฝั่งไทยนะฮะ ไม่ปนกัน
เมื่อสักครู่เราก็เห็นเมนูหน้าร้านไปแล้วเนาะมีเยอะมากเลยเมนู วันนี้ก็พ่อค้าตำอยู่คนเดียวนะครับ
ช่วย มีธุระส่วนตัวก็เลยไม่ได้มาครับ
คิดว่าผู้ช่วยจะไม่มาแล้ววันนี้เนาะ
ครับ
น่าจะใช่ไหมครับ
พี่ไม่ได้สั่งเนาะ
ผมสั่งตำป่า
โอเคแป๊บนึงนะ รอได้เนาะรอได้นะครับ
ได้ครับ
ผมก็อยากให้รอแหละเดี๋ยววันนี้
รอได้ ก็ช่วงที่เรารอเราก็แอบส่องเมนูของลูกค้านะครับมีตำ อ๋อใส่แครอทด้วย
ของคุณป้านี่เอาพริกกี่เม็ดนะครับ2 เม็ด ของพี่ เรียบร้อยครับ
นี่เป็นผักแก้มที่ร้าน
ผักมีน้อยนะพอดีผักบุ้งก็ไม่มี
อ๋อปกติจะมีผักบุ้งเหรอครับ
ใช่ครับ นะ
อันนี้มีแต่กะหล่ำเนาะวันนี้อันนี้เขาก็จะ
ครับ
แยกครกนะครับอันนี้เป็นตำแตงป่ะครับ
ตำแตงครับ
แตงแล้วแยกครก
เป็นปลาร้าต้องแยกออกจากกัน
อ๋อฝั่งนู้นครกฝั่งนู้นไม่ใส่ปลาร้า
เป็นแบบ ใช่ครับเป็นไทย
อ๋อเป็นออกทางไทยๆเนาะที่ไม่ใส่ปลาร้า
มันผสมกันไม่ได้ลูกค้าไม่ทานก็มีครับ
อืม อันนี้มะนาวก็มะนาวสดๆบีบๆสดๆเลยนะนี่
ของเราไม่มีน้ำมะนาว
แตงก็จะสับสดๆเลยอย่างนี้เลย แตง
ของคุณพี่ โอเคโอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงอันนี้ให้ก่อนแป๊บนึง
อันนี้ตำแตงกี่บาทครับเท่าไหร่ครับ
อันนี้30
30 บาทเนาะ
วันนี้ ไม่มาพี่
ก็ นี่นะครับที่ร้านเขาก็จะมี ของกินเล่นด้วยนะนี่มีหลายอย่างเลยนี่แล้วก็มี ปลาร้ามีปลาร้าน้ำปลาร้าขายด้วยนะครับนี่เนาะ อ๋ออันนี้น้ำปลาร้าของเราเองใช่ไหมครับนี่ นะครับ ขายขวดละ30 บาทเนาะ มีของกินเล่นเยอะเลยนี่เดี๋ยวเราก็จะเลือกไปด้วยเนาะ เอาไปด้วยเนาะ เราก็จะเอา พวกนี้นะครับแต่ว่าขนมจีนเราไม่เอาข้าวเหนียวไม่เอาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อกากหมูไปด้วยนะเอากากหมูไปกินกับส้มตำนะครับ
ไปครับ
พอดีครับ
เอารสชาติแบบไหนเปรี้ยวหวานหรือว่ายังไงฮะ
เอาเผ็ดเค็มไม่เผ็ดเค็มเผ็ดเปรี้ยว
โอเค
หวานหน่อยก็ได้ครับ <laughs> ก็ผมสั่งเป็นตำป่านะครับนี่กำลังจะตำอยู่ เราก็สั่งเป็นเผ็ดกลางๆนะครับ
เผ็ดกลางๆนะครับ
กลาง
โอ้ถั่วไม่งาม ตัดออก
เป็นตำป่า เผ็ดกลางๆนะครับนี่ ตำป่านี่จะใส่หมูยอด้วยใช่ไหมครับ
ใส่ครับ เผ็ดเปรี้ยวเนาะ
ใช่ครับ
นิดหน่อย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30อยู่นะแบบเริ่มมืดแล้วนะครับหน้าหนาวเนาะอากาศก็เย็นๆ ตำป่านี่ก็จะใส่หมูยอใส่หอยด้วยไหมครับอันนี้ มีหอยไหม มี
ดูไม่ทันเอาไวเกิน
<laughs> ไวมากนะครับ นี่ของเราก็ได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันที่บ้านนะ
ต่อดิ
นี่น่ากินมาก ก็ยังไงก็ขอ
ยังไงก็ช่วยฝากหน่อยนะครับ
ครับขอบคุณเฮียอะไรนะครับร้านชื่อ
เฮียกล้วยครับเฮียกล้วย
เฮียกล้วยนะครับก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับก็
อยู่คนเดียวครับวันนี้
คลิปนี้อาจจะไม่ได้ทานให้เพื่อนดูนะก็เดี๋ยวเราไปทานที่บ้านนะครับขอบคุณที่ให้มารีวิวครั้งนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ ครับ
อันนี้40 บาท
นะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ครั้งต่อไปนะครับขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบครับ สวัสดีครับ